สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู Patom Organic Farm เหมือนเดิมนะครับ จะรู้ไหมว่าก็จะทำอะไรอะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
Okay. Yeah.
เราก็จะไปทำภาพพิมพ์นะครับ ตอนนี้ขอรอก่อนแป๊บนะครับ ตอนนี้ก็มีตั๋วแล้วนะครับ
ภาพพิมพ์เท่าไหร่คะ
ราคาสักหนึ่งร้อยสี่สิบครับ เดี๋ยวเราไปทำภาพพิมพ์กันเลยนะครับ
ด้านด้านสีเข้มกับสีอ่อนเราจะใช้ด้านสีเข้มนะคะ วางลงไปบนกระเป๋าผ้านะคะ เราใช้กระดาษไขนะคะ วางทับค่ะ วางทับแบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้วิธีการตำนะคะ ให้สีดอกไม้อะค่ะ ซึมลงไปบนกระเป๋าผ้านะคะตำแรงๆได้เลยนะแบบนี้ จะสังเกตว่าดอกไม้นะคะ จะเริ่มมีสีซึมออกมานะคะ อ่ะค่ะตำทีละดอกนะคะ ให้ครบทุกดอกเลยค่ะ ด้านนี้จะทำอะไรเพิ่มไหมคะ เอาเป็นตัวปั๊มเพิ่มไหม
เอาค่ะ
จะมีเป็นตัวปั๊มแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนู้น ปั๊มสีในจานได้เลยนะคะ สีส้ม อ่ะ ค่อยๆวางลงไปนะคะ อ่า ใช่
ใส่ตัวนี้ด้วยนะ
แล้วก็ยกขึ้นค่ะ ก็สลัดน้ำออกนิดนึง อ่า แล้วก็วาง ปั๊มกดไว้นิดนึงครับ อ่า แล้วก็เอาขึ้น จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัวไหนอีกไหม พอ
ก็เป็ดเดียวกันครับ
สีอะไรดีครับ วางได้เลยครับ
อยากได้สีเข้ม
วางได้เลย
ใช่ไหม
อันนี้คือตัวหนักใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ทำภาพพิมพ์ธรรมชาติเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูว่าการทำนี้ อันนี้คือด้าน อันนี้คือด้านที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อคูปองสครับกันนะครับ ราคาละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่นะครับแล้วก็เตรียมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปสครับกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำสครับกันนะครับ
วันนี้เราทำสครับข้าวกันนะคะ ก็จะมีข้าวสามแบบให้เลือกนะคะ หนึ่งอย่าง จะมีเป็นข้าวหอมนิล ข้าวหอมมะลิแดง แล้วก็ข้าวหอมเวสสันตระค่ะ เลือกสีไหนก็ได้หนึ่งอย่าง เพราะว่าสรรพคุณจะเหมือนกัน เอาสีอะไรดีคะ
เอาสีนี้แล้วกันครับ
สีนะคะ ตักข้าวสามช้อนค่ะ ใส่ลงไปในขันของเราได้เลย โอเค จากนั้นนะคะจะใส่เป็นเกลือค่ะ เกลือสองช้อน เกลือนะคะจะช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ นี่ จากนั้นเราจะใส่ผงขมิ้นค่ะ อันนี้จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ หนึ่งช้อน แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เป็น ตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ สิบหยดค่ะ เปิดฝาแล้วก็หยด สิบหยดเหมือนกันค่ะ อันนี้จะช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ จะใส่เป็นน้ำมันเปปเปอร์มินต์ อันนี้จะช่วยให้กลิ่นหอมสดชื่นนะคะ ห้าหยดค่ะ
ห้า
โอเค จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ มะพร้าวใส่กระปุกกลับบ้านได้เลยนะคะ ตักใส่กระปุกได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เหมือน
ขอตักเองเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ขัดผิวค่ะใช้เหมือนสครับทั่วไปได้เลยนะ
ตอนนี้ก็ทำสครับเสร็จแล้วนะครับเขาก็ทำสครับที่มาจากข้าวนะครับ แล้วเขาจะให้เลือกสามสีอะครับ แต่ว่าหลังก็จะมาทำเหมือนเดิม แต่ว่าออก้าไม่ได้เลือกสีเดิม อันนี้ออก้าเลือกสีขาวนะครับ เป็นเหมือนข้าวปกติเลยครับ ตอนนี้ออก้าขอไป กินข้าวก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
กดกระดิ่ง ให้พี่ออก้าด้วยนะครับ
ไปออก้า